Demacia! By the light! Ah! Ah!
สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เปิดปิดไฟหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยรีโมท จะใช้งานกับหลอดไฟ มอเตอร์ ปิดเปิดปั๊มน้ำก็ได้ รับระยะสัญญาณรีโมทได้ไกลถึง ห้าสิบ เมตรเลย ชุดสวิตช์ control ใช้กับไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เปิดปิด
บอสตาย เฮ้ยหรือเอาหอกมาช่างแม่งแล้วกัน คน โดนเคลียร์ไปละ
โอ้ เรา
เวฮาวดับ
ไอ้ของดี
โอ้โหแบบไม่ได้เอาเปิร์โหลดมาโคโหลดโคตรช้า
ช้าจริง
ไม่ชินเลย
อารมณ์เหมือนเล่นสปาร์คยิงเสร็จหลบ
แล้วหลบยาวนะไม่ใช่หลบไปเดียวนะ เออหาย ดูแบบไม่ค่อยเกรียน บอสตายแล้วแหละที่ คัปเปอร์
เลือดหายไปห้าสิบจับ
ทำอะไรครับ
โดนผีตบครับ
เรียกว่าเอาไฟเผาตัวเองเล่นครับ
โอ้ เพราะอ้าอ๋อยัง
เลโต้ สัตว์ สลิสลัก
ไอสัตว์เอ้ย
โอ้โห เกิดซ้ายล่างบอสอยู่ขวาบนขอบคุณ
แรกผมโอ้นำเหล็กมาเจียตรงกลางแล้วเจาะรูตรงกลางแบบนี้นะพี่ จากนั้นใส่แหวน
ไม่เฮ้ยหงุดหงิด
เนี่ย
หงุดหงิดกับแป้งเนี่ย มันจะครบต้องอยู่แล้วอ่ะ
เกมเลย
โต๊ะแม่งโคตรสั้นเลย
ซื้อโต๊ะใหม่ สร้างโต๊ะใหม่เอง
ทำอยู่ ขี้เกียจด้วยด้วย อยากได้โต๊ะเก่า
โต๊ะนี้
ผมอยาก
โต๊ะนี้ทำมาจากเรือทูแคน
ผมอยากได้โต๊ะเก่ามากเลยแต่แม่ผมขโมยไปแล้ว
อืม
ฮะ
เอามาใช้กระดาษ
อ๋อกาเรา
กูเล่นลูกซองแพ้ปืนพกไอ้เหี้ย ส้นตีน
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษฉันใหญ่
ทุเรศมากเลยพี่ <laughs> แบบเลื่อนปั๊บแม่งติดแป้นดังแก๊กแก๊กแก๊กโอ้โหอย่างทุเรศเลยอ่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ยฟังเสียงนะตอนกูหันหน้าสามสิบองศา กูต้องยกเมาส์ทั้งหมดสี่รอบถึงกูจะหันครบรอบตัว
โอ้ย มันอยู่ตรงหน้านั่นแหละผมเลื่อนจะไม่ถึงครึ่งจอเลย ดังแก๊ก
โอ้ขวานกระจอกว่ะเอาออกเกมไปเลยไป
อ๋ออ๋ออ๋อใช่ในบอสยิงครับ
ขวานทอมฮอกอะข้อกระจอกเนี่ยเอาออกไปเลยไป หอเท่านั้นที่จะครองโลก
เทอร์มินัสนี่ยิงแขนกี่นัดตายสามนัด
เธอมีนะ อืม
ยิงไปสี่นัดไม่ตาย
กี่เมตรครับนั่น
มันเป็นลูกสลักไง
เอ้าลูกสลักฮะสี่นัดไม่ตาย
อืมสี่นัดไม่ตาย คือมันโดนตัวโดนแขน โดนแขนนะเข้าใจได้แต่ว่าแม่งไม่ตายสัตว์สี่นัดหมดแม็ก โอ้โหต้องไปเทนนิสช็อตเทนนิสช็อตนัดเดียวแม่ง
เดี๋ยวจานยิงกี่เมตรน่ะ
ยิงประมาณห้าเมตรนี่แหละ
ห้าเมตรเดี๋ยวต้องตายดิจาน
ผมกำลังคิดอยู่ว่า ว่าจะฟักแล้วไม่ได้ยิงไม่ได้ยิงเว้นไงพี่ผมยิงยิงใส่เรื่อยๆเลย
อืม
ยิงโดนยิงโดนอย่างน้อยก็แบงโดนอ่ะมีมีลูกแบงอยู่สองลูก ก็เลยบอกโอ้ชีด หงุดหงิดเลย
เอ่อ ให้ผมรอไหมหรือให้ผมเข้าเลย เขายังแยกกันอยู่
ถ้าเข้าเลยก็จะเป็นแบบฟิล์มเลย
ก็เข้าเลยละกัน
ว้า เดินลงไปไอ้ปืนฆ่า แค่เลือดไม่พอ
อืม เป็นเพราะไอเบียร์เว้ย
ไอ้ไอ้เบียร์มันวิ่งไม่ทันล่ะไอ้นั่นสงสารเบียร์สุดแล้ว
เป็นเพราะไอเบียร์เว้ย
ไอ้เบียร์มันไปเก็บให้อยู่แต่ว่าผมมาโดนชาร์จสองตัว มันเป็นปืนนะนะเป็นแม็กอะมันยิงไม่ทัน มันยิงทันแหละแต่ว่ามันใส่ตัวที่สองไม่ทันเลือดเจ็บ
เฮ้ยอยู่หลังเขาเล่นหลัง
เจ็บ
เพราะว่าที่เราไม่ได้ออกเพราะว่าเป็นเบียร์เพราะว่าเบียร์เว้ย
มันย่องอยู่จานใจเย็นนะ ตายหนึ่งครับโดน Shot Bolt ตาย
อุ้ย
Shot Bolt ตายนี่ครับ โดนเอ้ยแล้วก็มีมีตัวฟ้าๆตรงนู้นไกลๆระวังนะ
เบอร์เทีย เบอร์เทลของไวกิ้งสวยจังเลยอ่ะ ซื้อตาม
ตรงศพตรงศพเบอร์เบอร์เบอร์สองอ่ะมีมีคนไอ้นี่ที่ผมยิงตายไว้ มันมีตัวตรง mark อะตรงฝั่งนู้นอะมีผู้ชายดำๆเสื้อฟ้า
ไอ้เหี้ยก็ยังเก็บปืน เสือลูกหมดมาเติมลูกนี้ได้
ผมเพิ่งยิงไปนัดเดียวเองจ้า
บอกไว้ก่อนไง
มันมีหน้าจานตี้ตี้นอกนะอันนั้นคือตี้นอกนะไอ้เสื้อฟ้ากับอีผู้หญิงเสื้อส้มอะ
เย็นเหนื่อยเย็นเหนื่อยใจเย็น มันมันมันเสียงมันจะขึ้นจมูก
บอสมันทำอะไรอยู่นี่
ที่นอกเอาประคาหลังคา ดูลูก
มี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 เสื้ออีดำมีดำเสื้อฟ้าตัวหนึ่ง เออ
เอ้ยกูนั่งแล้วกูหลบแล้วกูหลบแล้ว
เสียงอะไรวะ
ชุบได้ตายที่หลบ
เฮ้ย
ขวาขวายัดขวา
ขวาสอง
ที่แววปี
เขาดันไปศพเพื่อนเราสองตัว
กำลังติ่มซ้ำศพอยู่
ถูกต้อง
ต้องสูอีกนิดนึงสูอีกนิดนึงต้องเลยต้องเลยไปน่าจะโดนเลย เรื่องหลังคาไปน่าจะโดนเลย
เฮ้ยจาน
ขวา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 
ตาย ตาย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 โดนระเบิดตาย ผมยัดนะ
มีแล้วมีแล้ว
เบอร์สามผมยัดนะ
แม่งเอ้ยเน็ตแบบไม่ชาร์จตัวเอง
ปืนอะไรวะป้า
หึ
ตัวปืนอะไรอะ
ตาย
โอ้ไม่
หมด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  บอสบอสจะออกมาเล่นบอสจะออกมาเล่น กล่องศูนย์จานอยู่ไหนนะ
นู่นอยู่ฝั่งนู้นซ้ายฝั่งซ้าย
ไม่ทำอะไรแล้วมั้งวันเนี้ย
นี่เลยอยู่นี่ ยิงจะปืนไปก่อน ยิงจะปืนไปก่อน บ้านมีแถบนั้นระวัง สาวสุดแล้วเปิดจีให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย
เอ่อ ไหนนะตรงไหนนะ
ประตูประตู
โดน ถอยไปแล้ว โดดลงข้างล่างหมดเลย ลูลูอ่ะยิงไม่โดนเมื่อกี้มีลูลูตัวหนึ่งนะครับ เนตนะเอ้า
พูดได้นะ
เอ้ย มีกบหัวแตกก็ตัวติดไฟนั่นแหละ
ตัวยัดตาย
ตาหนึ่งตาหนึ่งมันเอาหอกมายัด เรารูปมันหนึ่งพอดีว่า
สแกนเหรอ
เรื่องสิบนัด
แล้วนะผมโล ไม่โดนได้ไงวะ
เลือดไหลเจ็บหนักสุดๆ
ไม่แลก ไม่โดนด้วย
ยิงยิงยิงอัดระเบิดไม่ทันละลืมไปอะไม่เอาระเบิดไป เดี๋ยวมาแถบให้กูด้วยไง แถบแม่งโคตรเยอะ ดอกนะมันใช้รูปืนไฟนะ
เฮ้ยหน้ายก
ยัด มันจะคือเพื่อนนะมันจะคือเพื่อน
Why are you running? Why are you running?
ระเบิดกู้ชีพ ไอ้ชี้นั้นข้างหอกแล้วน่ะ <laughs> อย่างนี้เลยฮะ ตรงนี้ไม่แถบ
ชิบหายละ
Help me.
อ๋อ
ไอ้ชี้นั้นไม่ข้างใหญ่นะไม่ใช่หอกเลยนะ
A summoner has disconnected.
เออ
Demacia! By the light! Ah! Ah!